มาต่อกันที่ชินภัทร ลีเอครับกองหลังวัย 28 ปีกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งในรอบหลายปีหลังจากที่ทำงานหนักมาโดยตลอดเพื่อโอกาสในการกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้จากรายงานครับ
แมตช์สุดท้ายในฐานะนักฟุตบอลทีมชาติไทยของเจ้าบอม ชินภัทร ลีออกองหลังดีกรีเหรียญทองกีฬาซีเกมครั้งที่ 29 ที่ประเทศมาเลเซีย ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2020 ด้วยการพาทีมช้างศึกรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี สร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายศึกฟุตบอล U23 ชิงแชมป์เอเชียเป็นครั้งแรก หลังจากนั้น 5 ปีก็ไม่มีโอกาสกลับมาสวมยูนิฟอร์มช้างศึกอีกเลย เจ้าบอมชินภัทรทำงานอย่างหนักในแบบของตัวเองอย่างเงียบๆ พยายามอัพตัวเองให้ได้โอกาสลงเล่นในศึกฟุตบอลไทยลีก พร้อมกับโอกาสเป็นตัวหลักให้กับทัพ BG ปทุมยูไนเต็ดต้นสังกัดที่แท้จริง โดยในฤดูกาล 2024-2025 เลกแรก เป็นนักเตะของทีมเพียงคนเดียวที่ได้ลงสนามครบ 90 นาทีทุกนัด แม้ว่าจะได้ลงสนามครบทุกเกม แต่เหมือนโชคชะตาจะไม่เข้าข้าง ถูก BG ปทุมยูไนเต็ดปล่อยตัวในรูปแบบของการยืมตัวไปค้าแข่งกับราชบุรี FC แบบเซอร์ไพรส์แฟนบอล ทำให้ความพยายามทั้งหมดที่ทำไว้ต้องพังทลายลง แต่ถึงอย่างไรก็ตามเพชรอยู่ที่ไหนก็คือเพชร ได้รับความไว้ใจจากราชบุรี FC ลงสนามในเลก 2 อย่างต่อเนื่อง โดย 4 นัดหลังสุดในลีกออกสตาร์ตตัวจริงครบ 90 นาที เคียงข้างกับโจนาธานเข็มดีกองหลังทีมชาติไทย พร้อมกับพาทัพราชันมังกร เก็บชัย 3 นัดรวดและแพ้ 1 นัดต่อสุโขทัย FC ผลของการกระทำที่เกิดจากความพยายามในแบบของเจ้าบอมชินภัทร ลีออเริ่มเห็นผลงานที่ชัดเจน ไปเข้าตามาซาทาดะ อิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่น ที่จับตาดูเจ้าตัวตั้งแต่สมัยเล่นกับ BG ปทุมยูไนเต็ดในเลกแรกแล้ว จนกระทั่งมาถึงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคม 2025 โอกาสก็ได้กลับมาเป็นของเจ้าบอมชินภัทร ลีอออีกครั้ง เจ้าตัวมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งที่ 3 ในรอบเกือบ 6 ปีเต็ม และเป็นครั้งแรกในยุคของกุนซือชาวญี่ปุ่น ในแมตช์อุ่นเครื่องพบกับอัฟกานิสถาน และเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกพบกับศรีลังกา การกลับมาติดทีมชาติไทยของเจ้าบอมชินภัทร ลีออครั้งนี้นั้นเหมาะสมด้วยประการทั้งปวง เชื่อว่าโอกาสเดบิวต์ลงสนามเป็นนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรก ก็จะเกิดขึ้นใน 2 แมตช์นี้ด้วยเช่นกัน ทีมข่าวกีฬา รายงานครับ